ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม พบกับผมนะครับ มูเบน ซี เอช นะครับ ผมจะมาเล่นเกม Dead by Daylight ให้ดูนะครับวันนี้ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวเจ็คพาร์คนะ ก็เซิร์ฟผมก็ rank หนึ่งแล้วนะ ใครอยากเล่นกับผมก็ add มาได้เลยครับผมมูเบนนะ วันนี้ผมจะมาเล่นนี้เนี่ยนะ อุปกรณ์ผมจะเป็นกุญแจแดงไปเลย add-on ผมไม่เอาไปนะครับ เพราะว่ากุญแจแดงผมมีเยอะอยู่ ส่วน Offering ผมเอาเป็นแต้ม แต้มอะไรดี ผมเอาแต้มทุกหมวดหมู่ไปแล้วกันนะ ส่วน perk ที่ผมจะเอาไปเล่นวันนี้นะครับผม ก็จะมี perk แทงหลังนะ มี Borrowed Time มี Die Hard แล้วก็มีย่องไวนะครับผม perk แทงหลังอันนี้ก็จะแบบว่าผมแบบโดนแขวนเงี้ยครับ แล้วก็มีคนมาช่วยลงจากเสางี้ แล้วถ้าโดนฆาตกรตีล้มก็จะขึ้นแทงหลังมาให้ผมแทงนะ แล้วแทงว่าวก็จะเสียไปเลย ก็ครั้งเกมหนึ่งก็จะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับผม ส่วน Die Hard ก็เวลาโดนตีทีนึงอะครับ perk Die Hard ก็จะใช้ได้นะ ก็คือแบบถ้าสมมติฆาตกรเข้ามาใกล้เรา เราก็กด Die Hard เลย เราก็จะพุ่งไปข้างหน้านะครับ ส่วน perk ย่องไวก็เวลาผมนั่งย่อมันก็จะย่อแล้วก็เดินไวด้วยเนาะ ส่วน Borrowed Time นี่ก็คือแบบถ้าเวลาผมช่วยเพื่อนเงี้ยครับ ลงจากเสานะ เพื่อนก็จะแบบเป็นอมตะ สิบห้า วินะครับผมประมาณนั้นเนาะ โอเคครับ ตรงนี้ผมจะพาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ คนหนึ่ง น่าจะหาห้องง่ายกว่าครับ ถ้ากดสองนะ โอเคครับ เริ่มกันเลย เจคพาร์คผมนี่แบบจุติมาจุติสองแล้วนะ ชุดผมเท่มากเลย ก็จะแบบเสื้อเปิดเลือดเกงเปิดเลือด ถ้าจุติสามนี่น่า น่าจะแบบเปิดเลือดด้วยนะ น่าสวยกว่านี้ แต่ถ้าจุติสามแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะ หน้ารอตรงนี้มันน่าจะนานนะครับ เดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมเลยเนาะโอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในด่านโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นนะ เพื่อนผมเป็นเหยื่อ วิ่งมาปั่นไฟข้างในโรงฆ่าหมูกันเลย ไม่รู้ฆาตกรตัวอะไรนะเหมือนเพื่อนจะโดนไล่อยู่นะ เว้ย ผมนี่หว่า ผมน่าจะโดนทีหนึ่งหรือเปล่า อืมตันไว้ก่อนทีหนึ่ง ผมล่อเขาหน่อยให้เขามาไล่ผมนะ ผมไม่รู้มีแท็บหรือเปล่านะ ถ้ามีผมน่าจะล่วงนะ นี่เขาตีว่าว โอ้โห ไปก่อนทีหนึ่ง เขาก็ทืบไม้ผมพังไปแล้วนะ เขามาแล้ว เขามาไล่ผมแล้ว แท็ปเปอร์ พี่แท็ปเปอร์ อุ้ย ผมติด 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 ผมเปลี่ยนที่ด้วยฮะผมไม่อยากจุกเด็กใส่เขาเลย แต่ผมขออีกรอบได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวล่วง ผมเจ็บอยู่ด้วย โอ้ย ไม่น่าเลย น่าจะฉีกไปเล่นที่อื่น พะโล้ละ <laughs> น่าจะพะโล้ ดีนะ เขามาแขวนผมเสาใกล้ๆ อืม ไม่น่าวนต่อเลยช็อตเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ผมน่าจะฉีกแล้วนะ เพราะว่าเขามาใกล้หลังผมเกินนะ มันเล่นต่อไม่ได้ละ เพราะว่ารอบบนมันกว้างด้วย แต่ผมเล่นพลาดเอง แต่ว่าผมก็ โจ๊กไปสามเครื่องแล้ว รอให้คนใกล้มาช่วยครับ มาเลยเพื่อน ฆาตกรไม่เฝ้า เพื่อน ยูเสร็จหรือเปล่า ยูเสร็จหรือเปล่า เราต้องนิ่งสู้กับฆาตกรนะ เขาจะมาแล้วมาจากทางไหนเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนลากมา อืมพะโลแล้วฮะ โลแล้วเดี๋ยวผมฉีกก่อน เดี๋ยวผมวิ่งมาให้เดาไว้ฮิวนะ นี่เดาไว้เขาไม่เห็นผม เดาไว้เพื่อนข้างหลัง เดาไว้ ฮิวผมที ฮิวทีเพื่อน สวยเลย เพื่อนผมโจ๊กอยู่นะ เขาไปไล่เพื่อนผมแล้ว เดี๋ยวผมไปดึงเพื่อนก่อน โอ้ยเดี๋ยวผมไม่มีแต้มปั่นไฟแน่เลย เฮ้ยเขากลับมาอุ้มเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย น่ากลับมาอุ้มเพื่อนนะ เฮ้ย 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 ยังไงเพื่อน ยังไง ยังไง ไล่ผมไหม เหมือนฆาตกรเขาไม่อุ้มด้วยนะ เหมือนเขาวนหาอยู่ ผมกลัวเพื่อนจะไม่ฮิวตัวเองเนี่ยสิ ปัญหาเลย ฮิวยังเพื่อน ผมมาแตะมือ วิ่งเพื่อนวิ่ง วิ่งไปเพื่อน เพื่อนวิ่งเร็ว โอ้ผมจะเล่นยังไงเนี่ย โอ้เพื่อน หนักละครับเม็กเกมนี้ ผมว่าเม็กน่าเล่นไม่เป็นนะ แต่ฆาตกรอุ้มแล้วครับ เอ้า ฆาตกรเดินไปเหยียบแท็บตัวเอง อ้าว <laughs> แล้วเม็กก็ไปเหยียบแท็บที่เดอะแท็บวางไว้อีก โอ้โห ผมจะเล่นยังไงเนี่ย หรือผมควรไปปั่นไฟเนี่ย ผมแบบเอาย่องไวมา ย่องไวมันเกรียนนะ ผมว่า อืม คือเพื่อนจะตายแล้วเนี่ย ผมน่าต้องไปช่วยเขาก่อน เดี๋ยวผมขอดิสแท็บตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนมาเหยียบ หยุดสิเพื่อน หยุดสิ เพื่อนหยุดเร็ว โอ้โห เพื่อนไม่ได้ฮิวตัวเองไว้เลย ผมช่วยเขารอบนี้ผมน่าต้องบล็อกหลังให้เขานะ เพราะเขาเล่นไม่เป็นด้วย ฮิวเสร็จไปเลยเพื่อน ใจต้องนิ่ง โหแต่ผมไม่มีแต้มปั่นไฟเลยนะเกมนี้ กลัวแรงผมจะลบเนี่ย โอเคครับ ลุย ผมดิดแท็บตรงนี้ไปแล้วนะ ด่านนี้หลุมมันชอบเกิดแถวนี้นะ ผมค่อนข้างชอบด่านนี้เลย รู้สึกว่าเป็นด่านที่ผมเล่นถนัดนะ อุ้ย เวรกรรม โชว์เหม็นไปหนึ่งที เขาหน้าไล่เนียแล้วนะ เนียโดนตี เดี๋ยวแท็บตัวนี้ผมว่าน่าจะเล่นไม่เป็นนะ ยังไม่ทันได้จุกอะไรเลยผม ผมวนจุกเด็กไปประมาณสามรอบ <laughs> แต่ว่าผมล้ม โอ้โห ผมเอากุญแจแดงมา ถ้าผมจะลงหลุมก็ยังไงยัง เอ๊ะ ถ้าผม ผมเอากุญแจแดงมา แต่ว่าถ้าผมจะโดด ผมจะออกประตูก็ยังไงยังไงอยู่ แต่ผมเจอหลุมแล้วนะ เกมนี้ผมไม่มีแต้มเลยฮะ ให้เนียวิ่งออกมาแล้วฉีกซ้ายจะเจอไอ้นี่เลยนะ โอ้โห เดาไว้เปิดประตูแล้ว เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนงัดแท็บก่อนนะ โอ้โห หนักเลย อืม ตีเหล็กไปทีนึง แต่ผมว่าเม็กนี่ไม่น่ารอดนะ เพราะเม็กเขาเล่นไม่เป็นด้วย เฮ้ย บล็อกทำไมเดาไว้ เดาไว้บล็อกผม อยู่นิ่งๆสิเพื่อน เขาไม่ชอบรีครบตัวเองรอนะ แล้วผมช่วยเขายากเลย มาแล้ว มาแล้วผมน่าโดนก่อนทีนึง จะโดนหรือเปล่า ดูแถบเขาไล่ผมอย่างบ้าคลั่ง เออ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมว่าเขาไม่น่ารอดนะ เมกอะ แต่ผมอยากให้รอดจังเลย โอ้โห ไปแล้วทีนึง ฮิวที ฮิวที โห ไม่น่าทันละ อื้อหือ ลุกแล้วนะ เขาลุกแล้วนะ แต่ผมว่าเขาไม่น่ารอดนะ เพราะเขาแบบดูเล่นมั่วๆยังไงไม่รู้ ไม่น่ารอดแล้วนะผมว่า ผมโดดหลุมเลยแล้วกัน บ๊ายบาย เกมนี้ก็ง่ายเกิน ก็จบไปแล้วนะครับ กับการเล่นเจ็คพาร์ของผมนะ เสียดายครับ เหมือนฆาตกรเขาเล่นไม่ค่อยเก่งเลยนะ กับเพื่อนอีกสองคน เวลหกสิบแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ถ้าคลิปหน้าอยากจะให้ผมเล่นเซอร์ตัวไหนหรือฆาตกรตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
Fearless.